เก็บเบิ่งหยังลูก
ป้านี่อันนี้อ่ะ
ฮะ หยังลูก
อันนี้ฉันเห็นเขาเล่นอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
มันคือหยัง
มันจะเป็นอันนั้นอ่ะ อันนี้ก็ได้นะพ่อรถเลโก้
เดี๋ยวพ่อมีเงินก่อนพ่อซื้อให้
ยี่สิบเจ็ดบาทเอง
อ่านั่นแหละให้พ่อมีเงินกันลูก วันเกิดพ่อให้มาเลือกเลย
สวัสดีครับทักทายทุกคนที่แวะมาช็อปที่มิสเตอร์
เอ๊ะ
ดี ไอวาย
อ่าถ้าวันเกิดล่ะ ชี้อยากได้อีหยัง
ยิ้มสิมันคือกำไร เศร้าไปเดี๋ยวขาดทุนนะ
นี่พ่ออันนี้ที่เห็นเขาเล่นอ่ะ
เปิดเทอมจะได้เจอครู
ผมยาวหน่อยได้อลูก
ลองเปิดใจช็อปที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ดูจะได้โปรดี
กล้วย
มาแล้วครับ มาพร้อมแคปชั่นที่ฟังและยิ้มได้
ก้อยหนึบ
แต่คงจะฟินกว่า
<laughs> มันเปื้อนหมดละ
จะได้ร่วมกิจกรรมมิสเตอร์ดี
ใครเอามาไว้
ไอ วาย ฉลองใหญ่ฉลองครบ
มันก็เปื้อนน่ะ
หนึ่งพัน สาขาแจกหนัก
พ่อเฮ็ดอ่ะ
โมเมนต์เนาะ
จัดใหญ่
แม่พ่อ
ที่ถือว่าเป็นแคมเปญแทนคำขอบคุณ
ไอ้ยางไปพูดแล้ว
นี่พ่อที่อยากได้อ่ะ
และส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าคนสำคัญ
เออเดี๋ยวค่อยซื้อ
มีลายฟรีอ่ะนะ
ครับ ลุ้นของรางวัลสุดพิเศษลุ้นทองตลอดเดือน
ให้พ่อส่งปุ๋ยกันลูก ให้พ่อมีเงินกัน
และรางวัลอื่นๆอีกเพียบ รวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รางวัล มูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท เมื่อช็อปที่ มิสเตอร์ดี
เฮ้ยอยากได้เนี่ยสิบบาท
ไอ วายทั้งช็อปหน้าร้าน และช็อปออนไลน์ครบทุกๆสามร้อยบาทต่อหนึ่งใบเสร็จ
น่ะพ่อสิบบาทอะ สิบบาท
จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลหนึ่งสิทธิ์ และรีบกดลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม
อย่างลูกสิบบาท
ฉลองครบ หนึ่งพัน สาขา ใน ไลน์ Rich Menu ให้ครบทุกขั้นตอน
เฮ้ยเอานี่ไปเลยกับแม่ดีปะยิงฉุบแล้วก็ตีแปะเลย
ว้าวช็อปรอบเนี้ยต้องดีแน่ๆมิสเตอร์
<laughs> อันใด
ดี ไอวายแจก
มันจะดังกึบ
อันใด
หนักจัดใหญ่แบบเนี้ย
อันนี้
บอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเตรียมตัวช็อปครบตามเงื่อนไข
ตีหัวตีลูก ตีหัวปอกนะครับเดี๋ยวพ่อ ทดสอบด้วย
แล้วรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลกันได้เลย
พ่อทดสอบด้วย
มิสเตอร์ ดี ไอวาย
<laughs> ว่าดัง
ของครบ หนึ่งพันสาขา
คือว่าดังกันลูก
แจกหนักจัดใหญ่
เฮ้ยพ่อเอาไว้ที่เดิม
เอาไว้ตรงนี้แหละราคา
ใจมอบของขวัญสุดพิเศษที่บอกเลยว่า
ราคาแพง
เฮ้ยนี่นี่
ยิ่งช็อปมาก
คนนึกว่าราคาแพง
ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก
นี่ยัง
รีบช็อปกันได้
จักรยานน้อย
ราคายี่สิบเอ็ดบาท
เลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง
นี่
อันนี้จักรยานน้อยดิ
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้า
สี่สิบเจ็ดบาท
เจ้
ร้อยหกสิบแปด เท่านั้น
เฮ้ย
เมื่อเจอโปรโมชั่นดีๆ ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ
เสียง <laughs> เบิ่งหยัง
ของเลย
เจ้
เนี่ยพ่อไปเบิ้ง โคตรดีเลย
ของเรียนหยังลูก ฮะ
เอามาของเล่น
เจ้
คีย์บอร์ด
ว่าคีย์บอร์ดติลูก
เสียงโคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวพ่อมีเงินก่อน
มันอยากได้คอมอ่ะ แต่กลับมาซื้อคีย์บอร์ดแล้วนี่เสียงโคตรดี
ให้พ่อมีเงินกันได้
แต่พ่อที่อยากได้นี่
หยังอ่ะ
ของเล่นรถอ่ะ
รถติลูก